สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 2ค่ะ 4นะคะ 6ค่ะ 8ค่ะ 10ค่ะ 12ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาค่ะ
โอ้หนักเลยยาย วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ปริมนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เงินนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ธนานุชนะคะ แล้วก็เกมสนุกๆนะคะ100คะแนน แล้วก็คุณแม่ที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามอีกนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตายายลำดวนนะคะ อ้วนเพิ่งเลิกงานมานะคะ โอ้โห กินเก่งมาก วันนี้ถอยตะกร้าใหม่ด้วยนะคะ แม่ๆเจิมตะกร้าใหม่ให้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ
เอาไปเล่น เอานิดเดียวนะเตอร์ นี่ของพี่คอปได้เยอะกว่า
ช่วงนี้6โมงก็เริ่มจะมืดแล้วเนาะนะคะ
ที่หาเจออ่ะที่ให้เตอร์เยอะๆ
เมื่อสักครู่นี้ของคุณแม่ปริมอยู่ในตะกร้าอยู่แล้วนะคะ อยู่ในรั้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เสิร์ฟเพิ่มขึ้นไปอีก12ตะกร้านะคะ อ้วนโอ้โห ควักใหญ่เลย โจกใหญ่เลยอะ
รู้จักสวยที่กระลือนะ สวยที่กระลือรู้จักสวยที่กระลือ พับบ้านพับสวย ที่กระลือ
โอ้โห ดูทำหน้า โอ้ย หกหมดแล้ว จะรีบไปไหนนี่ หิวจัดนะคะ อ้วนบอกไม่สะใจ
หุยโยหุยโย มันก็ตกมาไม่ต้อง
โอ้โห โอ้โห
พ่อวัดใน YouTube ฝากไว้หน่อยนะห้ามใครนะห้ามใครมาจับนะท็อป
พอมาแล้ว ถ่ายคลิปแป๊บนึงพ่อวัดมาแล้ว พ่อวัดอยู่นู่นนะคะนู่นขับรถมาจอดแล้วนะจอดที่หน้าบ้านยายทรัพย์กมลนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ในความรักความเมตตาเอ็นดูนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองร่ำรวยตลอดไปนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ